เดียวเลย
นี่เปิดไม่ได้
อุ้ยกล้องอยู่ไหนอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สามย่านมิตรทาวน์วันนี้วันนี้เรามีภารกิจให้เพื่อนเล่นอีกแล้วตรงนี้เพื่อนเพื่อนหิว
เพื่อนหิว
ต้องต้องกินต้องใช้นะเราก็มีเกมมาให้เล่น
เต้ก็ต้องซื้อเสื้อนักเรียนให้ลูก
เรามีเกมมาให้เล่นอีกแล้ว
มา
Presented by ais
อ่า
เกมแรกอ่ะเราจะเล่น พับ จี ก่อนในนี้ก็แข่งกันนับคะแนนตามคิวอันนี้คร่าวๆนะเกมที่สองคือจะให้เลือกเพลงใน JOOX JOOX แอปพลิเคชันเข้าไปดูเลยใน JOOX Top ร้อย
อ่า
อ่า
เลือกเพลงมาสองเพลงแล้วเอาเนื้อนะก๊อปไป
เป็น
Google Translate แล้วก็กดพูด
อ่า
แล้วก็
เดินไปหาใครก็ได
อย่างนู้นก็ได้
้
อ่า
นักศึกษานักเรียน เอาไว้เขาทายถ้าเขาทายถูกก็ให้ซิม
อืม
อ่า
ถ้าเขาทายผิดเราก็จะให้ซิมเขาเหมือนเดิมเพราะว่า
อ้าว
อ๋อคือเราอยากแจก
ช่องเราใจดี
อ่า
อ่า
เอ สซีซิ
อ่า
ซีซิม
ม
ซีซิม
อันนะ
สักอย่างนะผิดพลาด
ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นซิมที่ว่าเล่น พับ จีแล้วก็
อ่า
JOOX แล้วมีนี่ด้วยดู Facebook ฟรีของ gaming อันนี้คือเล่นฟรีหมดเลยนะคือแบบซื้อซิมปุ๊บ
ไม่เสียเน็ต
ใช่ซื้อซิมปุ๊บเราจะไม่เสีย Data เลย
ใช่
เราเล่นฟรีเขามีสามโลโก้ เกม พับ จี เรามีแล้วนะเกม
อืม
JOOX เรามีแล้ว
เออ
อืม
ต่อมาเป็นเกม YouTube YouTube เราจะเปิดคลิป YouTube แต่เราต้องรอมืดๆก่อน
อ่า
แล้วก็เอาลำโพงใหญ่ๆตั้งแล้วเราดูคลิป
อ่า
YouTube
อืม
คลิปอะไรอ่ะ
คลิปอะไรวะ
คลิปผี
เฮ้ยเฮ้ย
โอ
อุ้ย
้
ถ้า
เฮ้ย
ใครใครตกใจคนแรกแพ้เลย
เฮ้ยไม่ดูเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใจ
ใจเย็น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 
กูกูเจ็บเลยเนี่ย
อ๋ออ๋อครับแพ้
ใจเย็น
ไหลกระแทกปากกูเนี่ย
แล้วก็ ผู้ชนะผู้ชนะคือผมก็ให้ซิมเหมือนกันโคลานแล้วก็เงินคูณสอง
อ่า
อ่า
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเลยเอ้ยเอ้ย
ตั้งใจเล่นนะ
คูณสองหลายคลิปแล้วอ่ะ
ดูตั้งใจเล่น
เฮ้ย
คูณสองหลายคลิปแล้ว
ตั้งใจเล่นเว้ยตั้งใจเล่น
มาว่าเอาเลยดีกว่า
เอาเลย
ขอขอ พับ จี ก่อนอันนี้เราอยู่เอาเราอยู่ที่
อ่า สามย่านมิตรทาวน์
กลาง กลางห้างสามย่านมิตรทาวน์อันนี้คือหน้าห้างเราเราจะเล่นหน้าห้างก่อนมันมี พับ จีอาร์วี
เอาวี
ให้เลือก
พับจีดิ
เออ
ก็เตรียมกันตั้งแต่ในรถแล้ว
เออ
มา
ขอขอ พับ จี ก่อนเราจะเล่น พับ จี ก่อน
ก็ก็บอกไปแล้วอ่ะ
บอกให้พวกมึงอะโหลดโหลดแบบ
เออให้เอาจี
เออ
โหลดเลยเลย
โหลดรอเลย
โหลดมา
ให้เลือกไงให้เลือกแต่ห้ามเลือกอันอื่นให้เลือก
อ๋ออ๋อโอเค
พับจี
พับจี
อ่า
เออเลือก พับจี
อ๋อ
คือเล่น พับ จี เกมที่พูดมาคือไม่เสียไม่เสียค่าเน็ตคือ
ใช่ใช่
คือเล่นไปเลยอ่ะเหมือนเล่นเกมออฟไลน์
คือซื้อคือซื้อคือซื้อซิมปุ๊บใส่ปุ๊บเล่นได้เลย
โอ้
คือดีอ่ะ
คุ้มคุ้ม
เอาอย่างงี้ เราจะอธิบายว่ากดฟังพร้อมกันนะ
ครับ
พับ จี ยิงได้ให้ตัวละสองเกมต่อไปเอาเนื้อเพลงถ้าเขาทายถูกได้ห้าคะแนนแล้วก็เกมสุดท้ายเกมตกใจ
อ่า
ขอขอดูขอดู pro pro player เล่นก่อน
อ่าอ่าศึกษาข้อมูลเกมก่อน
ขอดู pro player เล่นก่อนนี่
ดูอะไรวะ
เราจะ search ว่า พับ จี มันจะเป็นกลุ่ม พับ จี มาเราก็จะมาสไลด์ดูพวกโหดๆเล่นกันว่าเขามี trick อะไรกันยังไง อะไรวะเนี่ย
ก่อน
ผมว่าแล้วไปดูพวกแบบเขา stream ดีกว่าในพวก
อ๋อ
Facebook Gaming
Gaming ไง
Gaming ไง Facebook Gaming ไง
เฟซบุ๊ก Gaming อ่ะ
ใช่เหรอเฮ้ยไหนไหน
ไม่เสียเน็ตนะครับ ไม่เสียเน็ตผมบอกเลย
tie-in เก่งว่ะ
เออไม่เสียเน็ตครับ
เออ
นี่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 แอบช่องนี้ stream อยู่
อ๋อ
เราจะเล่นพอดีเลย
หนึ่งทิปก็คือว่าถ้าอยากเล่นเกมอะไรให้เก่งหรือว่าอยากทำอะไรให้เก่งอ่ะเราก็ต้องไปดูคนที่
ศึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ
เราก็ต้องไปดูคนที่เก่งกว่าตอนนี้ก็เราต้องดูคนที่เก่งกว่าอยู่ซึ่งดูฟรีด้วย
อ่า อ่า
เอออันน่ะอันน่ะ
ไม่เสียค่าเน็ต
มีประโยชน์มี
เออ
ใช่มี
ประโยชน์
มีประโยชน์มีประโยชน์อย่างเงี้ยคือเราเราดูได้เลยไม่เสีย
ประโยชน์ คือดีอะซิมเนี้ยครอบคลุมอะเกมก็เล่นไม่เสียเน็ต เออ
ผมว่านะผมเซียนอยู่แล้วจะดูทำไมวะ
เอาเออ ไปดิ
ท้ายิงยิงได้ทั้งหมดอะมา
รอเลย มา
เข้าดิเข้าดิ
เข้าแล้ว
มามา
ผมเห็นพวกสตรีมมิ่งอะว่าชอบลงกันที่โพชิกิ
ใช่ถ้าแบบนี้นะ
อ่า
เออถ้าแบบเนี้ย คือแบบสองอันนี้คือแบบเป็นแบบเป็นที่ popular มากหรือที่เรามาสามย่าน
ใช่เออโห
ไม่เป็นไร
สุดยอด
เอาใครลงอ่ะ
เอาใครลงอ่ะเอา
เอาชาร์จแล้ว
เล่นกันแบบขนาดว่า
ไปแข่ง
ไปแข่ง
ใช่
แล้วก็ชนะนะ
แพ้ดิ
แพ้เลย <laughs> รออะไรอ่ะ
รออะไร เออเต้มึงหิวขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คืออะไรแบบนมผงลูกมันแพงนะเต้
เออนมผงลูกแพง
เออ
เฮ้ย
เอ้ยกูฆ่าได้วะ
เฮ้ยกูตาย
เฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยมันนอกวงว่ะ
เฮ้ยนิดเดียว โอ้โหเต้เก็บอีกแล้วอ่ะ เชี่ยเต้สิบสี่ โอ้โห
โอ้โห ไอ้เต้
สิบหก
เอาจริงว่าคะแนนทุกเกมอะไอเต้ได้แล้วเนี่ยไอเต้ชนะแล้ว
ผม
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่อ่ะช่วยกล้องดูสิบ
สี่
หนึ่ง
หนึ่งสิบหก
โอเค
สาม เกมนี้ คิวได้ตัวละสอง point เกมต่อไปคือเกมเลือกเพลงจาก JOOX Top ร้อยเราก็จะเปิดแล้วก็
อ่า อ่า แปลทรานสเลท
เอา JOOX Top ร้อยก๊อปเนื้อเพลงมาให้เลือกช่วงเนื้อเพลงมาแล้วก็ไปวางใน
อ่า
Google Translate แล้วก็เดินไปหากลุ่มวัยรุ่น
ใครก็ได้
เฮ้ย
กลุ่มวัยรุ่นดีกว่า
กลุ่มเด็ก
เออ
เออจะได้แบบ
เออ
นักศึกษานักเรียนอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ถมติ่ง
ใครก็ได้คนพร้อม
แล้วก็ให้เขาทายสองคนเท่านั้นให้คนละสิบแต้ม
อ่า
ถ้าทายถูกสิบแต้มถ้าทายไม่ถูกไม่ให้
อ่า
อ่า
แต่เราให้สิทธิ์เขา
เราให้อยู่แล้ว
เออเราให้อยู่แล้วเราให้อยู่แล้วเกมสุดท้ายเกมตกใจผีเดี๋ยวเราไปเล่นกันสถานที่แบบมืดๆลางๆต้องรอมืดก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังสว่างอยู่
อ่าอ่า
มึงหันได้ขี้เกียจมากไอ้ตากล้อง โอเค คือเดี๋ยวเรารอมืดก่อนแล้วเราค่อยไปเล่นอันหน้าเกมน่าจะให้ตกใจก็คือว่า
อ่า ใครตกใจช้าสุด
ใครตกใจช้าสุดได้สิบแต้ม
อ่า
คนที่ตกใจคนสุดท้ายอ่ะได้สิบ
อืม อ่า
รองลงมาก็จะเป็นแปดเจ็ด
หกหกไป
ตามนี้ครับต่อไปเกมที่สองไปเจอกันที่เกม
จุก
JOOX Application เกมนี้เกมนี้
Let's go
เกม JOOX ก็คือว่าเราจะให้เพื่อนเลือกเพลงจากนี่หน้านี่หน้านี้
top ร้อยใช่ปะ
top ร้อย top ร้อย
เออ
top ร้อย
ซึ่งซิมนี้นะครับ
เป็น เป็นอะไร
ฟังจุกฟรีครับผม
นี่ก็ขาย
ซิมเนี้ยสามารถฟังจุกได้ฟรี
แบงค์มีหน้าที่ขาย
จริงๆ
เออ
อ่ะมึงขายเสร็จแล้วใช่ไหมไป
ใช่ คือดีมาก โอเคต่อเราเข้าเกมเลยแล้วเกมนี้เดี๋ยวเราจะเป่ายิงฉุบกัน ใครได้เลือกลำดับว่าเออ
เอาเลือกนะให้เลือกให้เลือกสองเพลง
ใช่เลือกก่อนเล่นก่อน
อ่าเข้าหน้า top ร้อย
top ร้อย top ร้อย
ตามลำดับ โอเคเข้าแล้วครับหนึ่งเป่ายิงฉุบ
มาปล่อยยิงฉุบ
โอเค มึงกับกูหลังแล้ว
อ่ะ อ่ะ
แล้วก็
อ่ะ
ยิงฉุบ
อ่าเรียบร้อยจบแม่งไม่มีเพลงให้
ก่อนสอง
อันนี้
กูเล่นแล้ว
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่เรียง
สี่
เอาอะไรกันเริ่มเรื่องก่อนคือเพลงมันดีมากอย่างแรกเลยครับเพลงนี้ครับ
เรียง ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยทำไมต้องพูดเร็วๆว่ามึงเป็นอะไรวะ
เฮ้ยมึงพูดเร็วทำไมวะเร็วเหมือนกัน
มันเป็นความแรงของเน็ต เอ เอส
เฮ้ยนี่ไงพอดีเลย
เพลงแรกครับผมเลือกภาวนา
ตกอยู่ไหม
ภาวนา
โอ้โห
ภาวนาครับ
ภาวนามีอยู่อ๋อ
มิวครับผมอีกเพลงหนึ่ง
จำไว้ด้วยนะจำไว้ด้วยนะ
ผมผมใส่ฮิปฮอปไง
อ่ะ
ผมเอาพารารัต
โอ้โหเลือกเพลง้แบบ
โอ เพลงง่ายอ่ะ
โอ้มันพูดชื่อเพลงเลยอ่ะ
เอาไปต่อเลยครับต่อเลย
ตามมือตามมือ
เอามาต่อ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 
ต่อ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 
อ่ะผมเอารักติดไซเรน
เฮ้ยโอ้โห
อ่ะโอ้โห
คิวดิสเลิฟ อ้าวไปไหนเนี่ยเอ้ามาดิ
เอ้าเออ
อันดับห้าเก้าคิวดิสเลิฟ คิวสรุปมีของผมมีเพลงคิวดิสเลิฟกับ ขอบคุณครับ
อ่ะแอบดีเพลงแรกนี่ดีกว่าเจ็บจนพอ สรุปเพลงที่ผมเลือกมีแอบดีแอบดีก็เจ็บจนพอนะฮะ
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงผมได้แล้วสองเพลง มีเพลงถ้าฉันเป็นเขา อ่านี่ครับ ดีใจด้วยนะ
อะไรมึงกับอะไร
กูได้แล้ว ดีใจด้วยนะ
เราเราเราจะไปหาผู้ร่วมสนุกให้ให้สองคนนะเราให้คนละสิบห้าวิเท่านั้นแต่คนแรกอะ
ผมเพลงแรกของผมนะครับนี่ครับผมก๊อปไปแล้วครับภาวนาเดี๋ยวให้ลองฟังก่อนแป๊บนึง
คงทำได้เพียงแค่ภาวนาภาวนาไปก่อน
ไงโห
ว่า
เต้เต้มาแล้ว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 เต้มาแล้ว
มาแล้วเต้มาแล้วสองคน
เฮ้ย พี่มีเกมมาให้เล่น
ค่ะ
เดี๋ยวพี่อยากจะให้ฟังเพลงในจุกร้อยสิบห้าวินะโอเคนะครับฟังนะ
คงทำได้เพียงแค่ภาวนาภาวนาไปก่อน
อ๋ออ๋อ
ชื่อเพลงชื่อเพลง
พอนะของไม่อยู่
เอาต่อ
โอเค ตะกี้ใครตอบ
หนู
ไป
หนูตอบใช่ไหมโอเคครับอันนี้นะเดี๋ยวพี่จะให้เป็นของรางวัลนะได้ไหม
อ่ะอีกคนนึงอ่ะอ่ะ
พี่ครับขอบคุณนะขอบคุณนะบ๊ายบาย
มีคนเร็วอ่ะ ขี้โกง
ตะกี้นี้เดี๋ยวผมจะต้องหาอีกคนนึงเพราะว่า ตะกี้คือให้
เมื่อกี้เห็นผู้หญิงไม่ได้
คือให้เพราะอยากให้จริงๆ
ให้ได้เขาเรียกว่าเสน่หา
อืมคืออยากให้จริงๆ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่มีเกมมาให้เล่นแป๊บนึงนะพี่อ่านเนื้อเพลงก่อน โอเคนะทุกคนฟังนะครับ
ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาโง่ทารารัตเมาเมา
เอ้ยก็ธรรมดาโอเคครับนี่ครับคันนี้ให้ ไม่ไม่แจกใจนี้แจกนี้ แจกใจนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปรอดูคนสองคนสองใครแบงค์เดี๋ยวเราตามไปดูไอ้แบงค์เลยนะครับไปละ
ถ่ายถ่าย
ตอนนี้ระหว่างทางใช่ไหมเราเดินมา
ไอ้แบงค์ เอฟ ซี ไอ้แบงค์ เอฟซี ไอ้แบงค์
ไม่มีไม่กี่ เอฟ ซี ทุกคนระหว่างทางใช่ไหมเราเดินมาเราเจอน้องเขามาขอเต้ถ่ายรูป เราก็เลยฉวยโอกาสขอให้น้องร่วมสนุกแต่สามกำลังดิวอยู่เดี๋ยวผมรีบคุณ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 ตอนเนี้ยคิวผม
ครับครับ อธิบาย
เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมีเกมมาให้เล่นฟังเพลงกันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคไหว้แล้วครับมาเลยเพื่อน
เป้
พร้อมนะ หนึ่งสองสาม
ดีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นใหม่สักทีดีใจด้วยนะที่
ดีใจด้วยนะของจริงว่าเรา
เจอ
ไอ้ยังมึงโอ้ยกูยอมเลย
ถึงได้ไงวะเพลงนี้
นี่ครับ นี่ครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่สลับหักมันแบ่งได้ซิมใช่
ซิมหน้าเมียหนึ่งมาผ่าหักกัน
ใช่ ขอบคุณนะครับ
ขอบครับ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ ไปค่ะซุงมันลอยแล้วเดี๋ยวเราไปเดินหากันต่อ ขอโทษนะครับ เราเล่นเกมป่ะ
เล่นเล่น
ดู YouTube ไหม
ดู
ฟังจุกป่ะ
ฟังฟัง
ทุกอย่างฟรีไม่เสียเน็ต
โอ้
เออหูใหญ่นะเราอะไปเริ่มสามสอง
ถ้าหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาคนที่มีค่าเขาจะ
อันนี้เนื้อเหรอ
จะได้
เรียบร้อย
เร็ว เฮ้ยเร็ว
เออเออรู้แล้วก็คือตอบไปเลยเหรอ
ตอบเลยตอบดิ
ถ้าหากฉันเป็นเขาถ้าฉันเป็นเขา
เออ
ใช่ปะชื่อเพลงอะไร
อีโก
เอาเอาตอบชื่อเดียวเอาชื่อเดียว
แป๊บนึงถ้าฉันเป็นเขาปะ
ใช่ปะ
ใช่ปะ
ถ้าฉันเป็นเขาใช่ไหม
มองเข้าไปชัดๆมองเข้าไปชัดๆนี่ครับรับไปเลยขอบคุณมากครับผม
ดวง
ยี่สิบคะแนนครับยี่สิบแปด ครับผมเดี๋ยวระหว่างที่ไอ้พวกเต้ถ่ายรูปกับน้องๆเขาเนี่ยเดี๋ยวเราอ่ะจะเป็นคิวของสามต่อแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่า สามจะเจอใครโอ้โหแม่งลนไปหมดเลยมันปั่นกูเสียไปแล้ว
เดี๋ยวผมย้าย location บ้างพรุ่งนี้มันถ่ายตรงแบบอุ้ย
เต้สามเจอแล้วเต้สาม
กูเห็นได้แต่ตะกี้ละ
นี่นี่ น้องครับขอโทษครับ ถ่าย ฟังนะฟังนะ
กลับเลยนะ
สิบห้าวินะครับ อ่ะ
หนึ่งสองสาม
คนเดียวได้บ้างแล้วฟังเพลงเดิมได้นิดหน่อยก็ ได้เล็กน้อย
เพลงไหมเพลงไหมเร็ว
ร้อยสาม
แอบ
หมดเวลาครับผม
มาแล้ว
เฮ้ยมัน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 เราเคยฟังแต่เรา
อ่ะลองลองน้องน้องเสิร์ชน้องเสิร์ช
แอบดี
โอ้แอบดี
ถูกต้องครับผมแต่หมดเวลา
ถูกแต่ว่าแต่
หมดเวลาสามหมดคะแนนแต่น้อง
แต่ว่า
น้องคนนี้ไม่นับ
ได้ของ
อ่ะน้องคนนี้ไม่นับ
น้องคนนี้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ใช่ไม่ให้ไม่ให้มึงคะแนน
ไม่ให้ละ
คะแนนมือ
แต่ให้ซิมเขา
แต่ว่าใช่
น้องน้องน้อง
เฮ้ย
ซิมเนี้ยดีมาก
ได้หา
รู้ว่าเออระหว่างที่มันไหนเนี่ยคือเราอะสามารถเข้าไปดู YouTube ได้เล่น พับจี ได้เล่นจูได้โดยไม่เสียเน็ตเลย
YouTube ก็ดูฟรี
ใช่คือน้องเอาซิมเนี้ยใส่เข้าไปปุ๊บอะเน็ตมาเลย สี่จี แรงปื๊ด
แล้วก็ไปหลอยตังค์แม่เหมือนเดิมใช่ไหมรายเดือนเอาสองร้อยไปกินข้าว
ใช่แล้วก็ไปบอกแม่หนูขอตังค์จ่ายค่าเน็ตถูก
แต่จริงๆคือเน็ตฟรี
จริงฟรี
เออฉลาดด้วยมึงเนี่ย
โหทำประจำ
นี่เดี๋ยวพี่จะเอาเนื้อเพลงให้ฟังนะครับอันนี้เป็นอีกเพลงหนึ่งแล้วนะ ฟังนะอุ้ยต้องไหว้เลยเหรอไหว้เลยเหรอ
อยากได้
เอานะ
มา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 
หนึ่งสองสาม
เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไหว
เจ็บจนพอค่ะ
เฮ้ยคนนี้ถูกว่ะ
เฮ้ยมาก
อันนี้ง่าย
เชื่อแบบกูไม่ได้
นี่ครับงั้นพี่ขอมอบเลย
มันร้องไงวะ
เฮ้ยเงียบเงียบเงียบก่อนคนเนี้ยเออ
อันนี้ง่าย
เจ็บจนพอแล้วพอ
อันนี้ครับ มอบเพลง ais ซี ซิม
พอแล้ว
ต่อไปนะครับเราไปหาอีกคนหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราเจอกลุ่มเป้าหมายแล้วเดี๋ยวเราจะไปดิวน้องหนึ่งสองสาม
เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไหว
เพลงอะไร เออโหน้องหายก็ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรวันนี้พี่เอาซิมมาแจกนะครับอันนี้คือ ais ซี ซิม สามารถเล่นเน็ตแล้วก็เล่นเกมได้ฟรีด้วยเออนี่พี่แจกให้ครับ สรุปคือ ผมไม่ผ่านสักอันเลย
แล้ว โอ้แย่แล้วอดละ
สามแต่ละ
จบละ
ไม่เป็นไรเว้ย
เพลงอ่ะ
แต่ละเพลง
จบ
ไม่เป็นไร
เราเลือกยาก
ละมา ต่อไปเป็นตาซุงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าไอ้ซุงมันจะทำได้ไหม
ตา ตาผมนะชิวๆเราก็แค่เลือกชื่อเพลงที่ว่าอยู่ในเนื้อเพลง
คนนี้ไม่เกินสิบวิ
มาเราเจอแล้วเราเจอแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นกับพี่ผู้ชายเขา พี่ฟังเพลงไหมปกติ
ก็ฟังบ้าง
ฟังบ้างอ่ะพอพี่รู้ปุ๊บชื่อเพลงมาเลยนะหนึ่งสองสาม
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหมอยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือน
เหมือนเหมือนรู้แป๊บนึง
ชิบหาย
เพลงไอ้นี่ไงไอ้เรื่องไอ้รักติดไซเรนปะ
สาม สอง หนึ่งโอ้ยวิเดียววิเดียวอีกวิเดียว
ได้ไหม
ได้ขอบคุณครับอันนี้อันนี้เป็น
วิเดียว
ใช้พวกเน็ตอันนี้ฟรีหมดเลยที่อยู่ตรงนี้
อ๋อครับ
ครับก็พี่ไปเปิดเปิดใช้บริการ พี่ก็เว้นค่าเน็ตไปเดือนหนึ่งแล้วก็ใช้อันนี้แทน
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อ่าสรุปสรุปคะแนนก่อน รอมืดก่อนเดี๋ยวเราไปสถานที่แบบล้างๆหน่อยอันนี้มันย่านชุมชนวัยรุ่นเราต้องไปแบบ
เออมันมันไม่น่ากลัว
เออเราต้องไปแบบล้างๆเฮี้ยนๆหน่อย
ตรงนี้ก็ได้
โอเคเรามาถึงเกมสุดท้ายแล้ว
ใช่
ใครสรุปคะแนนก่อนผมมีสามสิบ
สุดคะแนนอีกแล้ว
ยี่แปด
สนุกไปแล้ว
ยี่แปด
ยี่แปด
ห้าสอง
ร้อยยี่สิบ
สิบ
สิบสอง
สิบสอง
สองเออ
พวกนี้มันก็ขาดแล้วดิวะ
ขาดแล้ว
อืม
สนใจแบ่งให้เพื่อนไหมก็เรา reset คะแนนใหม่เพราะว่ามันไอเต้มันขี้โกง
อืม เอา
มันเล่นพับ
เออเออเออ
จี เก่งไป
เอาเอาเอา
ใช่
คือเกมนี้เต้ก็มีสิทธิ์เพราะแม่งไม่เคยตกใจเลยเลย
ไม่เมื่อกี้ห้าสามก็ไม่มีสิทธิ์แล้วตอนนี้มีสี่คนนะหนึ่งสองสามสี่
เออ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไร อยากกระตุก
มึงมึงมึงเป็นไรล่ะ
นึกนึกอยู่นึกอยู่คือใครตกใจคนสุดท้ายนะเดี๋ยวเราจะมีกล้อง
มาไหมคืออะไร
iPhone อีกอันหนึ่งถ่ายไว้ว่าเผื่อมานั่งกอดูว่าใครเป็นคนตกใจคนสุดท้ายจะได้ตัดสินถูกเลยได้ไม่ไปดูในฟุตใครตกใจคนสุดท้ายก็คือชนะเรา
อืม
search ว่า jump scare S C A R E
แก
โอ้โห
โห
โอ้ ดู
ปังปังเดียวจบเลยนะก็คือปังแรกของคลิปเลยนะแต่ว่าแบบอ้า
อืม
คือแบบถ้า
ตึม
เอ้ยถ้าเคยออกมา
คือแบบ react แปลกๆอ่ะ
ถ้าแบบอืมอย่างเงี้ยยังได้อยู่ถ้าแบบอ้าแบบนี้
ก็คือตากล้องจับเลย
เออเอานะคลิปสี่นาทีนะ
โหทำไมมันลุ้น
ก็ก็มันเบลอร์ไปไหนเนี่ย
จะตัวแตกแล้ว
เงียบ
อุ้ยไอ้จุกไปคนแรก
มันมิกมาไม่เท่ากัน
เอออ่าอ่า
เราเปลี่ยนดีกว่า
<laughs>
ก็คือว่าเราเปลี่ยนกฎเพราะว่าดูท่าแล้วหิวเงินกันมากกว่ากลัว
อืม
เราก็จะเราจะแบบว่าใครแบบกึกใครใคร
ถ้าจบคลิปแล้วยังไงก็นิ่งหมดอ่ะ
ไม่ใครกึกปุ๊บจิ้มออกเลยนะตักให้ตากล้องจิ้มออกเลย
อ่า ห้ามขยับตัวเลย
เออเออนั่นแหละคือแบบถ้าแบบไอ้แบงค์แบบกึกแล้วมึงดูแบบแม่งคือตกใจอ่ะจำจิ้มออกเลย
เรียบร้อย
ไปกูรู้ตัว <laughs> กูไปแล้ว
กลับบ้านเร็ว
ขอโทษนะกลับบ้านช้า
แล้วมันคือตัวอะไร
ค้างเหรอ
ไม่น่าใช่
ค้าง
โอเค
กูคันหมดแล้วเนี่ย
แม่งไม่มีใครตกเลยโอเคงั้น
แห้ง
เราเราเราคูณสองให้ทุกคนก็ได้เอา
ไอ้ซุงแห้ง
เออไอเวน
ไอ้ซุงแห้ง
เออครับสรุปก็คือเพื่อนแม่ง
แข็ง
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 ธรรมดา
ผมกัดลิ้นอะไม่เกี้
คือแต่แต่ละคนมีภาระต้องดูที่ต้องดูแล
อ่ะก็ต้องใช้จ่ายอะครับ
อันนี้ต้องต้องเลี้ยงลูกอันนี้ต้องเลี้ยงลูก
ต้องใช้ใจ นั่งกันอย่างนี้เลย
ใช่ลิ้นอย่างเดียว
โอเคก็ใครอยากลองก็ไปลองกันได้ครับ เอ เอส ซี Sim ก็คือว่ามันจะเล่นอันนี้ฟรีอ่ะมีเกมก่อนมี
เกม เกมก็เป็น พับ จี อาร์ โอ วี
ตาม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 ปกเลยครับมันสำหรับพวกเกมอยู่แล้วเงี้ยก็คือว่าเล่นฟรีไม่ไม่เสียเน็ตเออ
ไม่เสียค่าเน็ตใช่
ไม่เสียค่าเน็ตเลย
ก็คือว่าซื้อปุ๊บเล่นได้เลยแล้วก็มี YouTube แล้วก็มี Joox
อืม
โจ๊ก
แล้วมีอีกอีกอันหนึ่งก็คือว่าพิเศษคนอื่นมันจะเป็น
Facebook
Facebook Gaming ก็คือว่า
ที่ดูเขา stream อ่ะ
ใช่
อ่าดูเขา stream มีเพื่อนเราชื่อเออร์นี่
เออนี่
อ่านั่นก็ทำ
อ่า
stream Facebook อยู่
อันนั้นก็คือฝึกมาจากพวกเราก่อนที่จะไปแข่ง
เออเราเราเป็นคนฝึกให้
พับจี นี่เรา
อาร์ คิว นะเออร์นี่อาร์
อ่ะเออโห
คิว
เออกูเชื่อกูเชื่อมึงยิงเยอะวันนี้มึงยิงเยอะ
ยิงยิงยิงได้กันตลอด
เออ
ยิงได้กันตลอดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปดูได้ที่เว็บ เอ เอส ซี ดอท
ครับ
คอม
บอกเลยว่าคุ้มมาก
สุด
เอออันนี้คุ้ม
ๆลองดูครับ
ครับผม มาเป็นสมาเอ้ยมาเป็นครอบครัวเดียวเนาะ
เป็นครอบครัว
ครอบครัวเดียวกันอ่าของ
ใช่
เอ เอส
คือดีอ่ะ
โอเค ก็เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผม
วันนี้ก็ลาไปก่อนทั้งวันแล้ววันนี้
โอ้ก็ตั้งแต่เช้า
ยัน
ก็มาในเช้า
ลากยันมืด
เออเนี่ยดู
ตอนนี้ก็ปาไปตีสามแล้วอ่ะ
โอ้ตีสาม
ตีสามรอมืดเดี๋ยวไม่น่ากลัวเออแต่ทำไมคนแถวนี้ตื่น
ไม่ไม่ไม่ได้ยินหรอก
เอาไปอ่ะถ้าชอบคลิปนี้ครับ
ก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ครับ ช่อง
แล้วไปกดดิ่งกดกด
เอซีเอ็นพีครับ
ใช่
บาย
บายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย